นี่เรามาพูดถึงการ แต่ละสำนักแต่ละที่ออกมาเรื่องการการฝึกจิต เรื่องฝึกกรรมฐาน หรือสำนัก พุทธเราก็จะมีการสอนสมาธิ วิปัสสนาต่างๆซึ่งพุทธศาสนาก็จะมีอยู่สองอย่างคือสมถะ วิปัสสนาคือการฝึกสมาธิ สองก็คือวิปัสสนาก็จะมีกรรมฐานสี่สิบอะไรต่างๆแล้วนะแต่ละสำนัก เป้าหมายก็คือเพื่อให้จิตสงบ ในวันนี้เราจะพูดถึงการ สมาธิ เราสมาธิเราจะมีเขาเรียกว่าจะมีทางโลก กับทางธรรม เขาเรียกว่าอิสระภายนอกก็คือเพื่อเงินอำนาจชื่อเสียงอิสระภายในก็คือเพื่อ นิพพานหรือเข้าฌานประมาณนั้น แต่วันนี้เราจะนำเสนอศาสตร์แห่งยุค ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราใช้ควอนตัมในเรื่องของการ ในเรื่องของมิติ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในตรงนี้ใครที่ เขาเรียกว่าเหมือนขี้เกียจฝึกหรือไม่อยากจะฝึกไม่อยากจะนั่งสมาธิตามที่สอนกันมาแต่วันนี้เราจะมีมิติให้เราเรียนรู้นำไปใช้ ว่าเราจะควบคุมจิตใจเราอย่างไงเราจะบังคับจิตใจเราอย่างไงแล้วอยู่มิตินี้เราจะต้องทำยังไงและจะแก้ยังไงเพราะการจิตการฝึกสมาธิเพื่อแก้ปัญหา เหล่านี้เพื่อดับทุกข์นั่นแหละประมาณนั้นแต่วันนี้เรามีมิติในศาสตร์แห่งควอนตัม เรามีเก้ามิติว่าแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเราอยู่มิติอะไรตอนนี้จิตใจเราเป็นอย่างไรซึ่งวันนี้เป็นศาสตร์แห่งยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดที่เราจะนำเสนออยู่เก้ามิติ